สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาเก็บบักแปบจ้า เบิ่งต้นบักแปบจ้าพี่น้อง เบิ่ง หน่วยมันกำลังดก นี่ เบิ่งพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้า พ่อใหญ่เก็บอยู่ต้นทางนั่น ยายเอ๋มาเก็บอยู่ต้นทางนี่ เบิ่ง ป๊าด พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ ดกดก พุ้น พุ้น อยู่ทางเทิงๆ นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ นั่น อันหน่วยดิบมัน หน่วยสดมันเอาไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้เด้จ้ะ กินกับป่นกับแจ่วคือจั่งบักถั่วพูแหมจ้ะ แซ่บคือกัน เป็นมันๆ รสชาติสิออกมันๆ บ่แล้วยายเอ๋ก็สิเก็บก่อนจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า บักแปบที่ยายเอ๋เก็บได้จ้า เก็บบ่ทันได้หมดดอกจ้าพี่น้อง ยังหลายอยู่ ยังอันอยู่ในต้นมันยังเหลือหลายอยู่ แต่ว่าฝนริน ยายเอ๋ก็เลยสิเซาเก็บซะก่อนจ้า ฝนมันริน เดี๋ยวให้ฝนเซาตก บ่ซั้นกะมื้ออื่นพุ้นล่ะจ้า ยายเอ๋ยังสิมาเก็บใหม่ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยสดๆ เลยจ้า เข้าบ้านก่อนจ้าพี่น้อง ฝนตกจ้า จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า